มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมันทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนมาไกลๆทอชจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร ทอชตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
เถ้าแก่ ทอดสิบตัน
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก